ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital กันอีกแล้ว แล้วตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับ ก็วันนี้อยู่กับแบบ Anime Adventure นะครับในคอนเทนต์ Roblox อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ นั่นแหละครับ ตามภาพนะครับ <laughs> แต่ละคนรับไม่ได้ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ID PA เนี่ยก็โดนแฮ็กไปตามระเบียบนะนี่เป็น ID ใหม่นะครับนะ ID unique ของเราได้บินไปแล้วนะโกโจ unique นะครับนะ limit rate เป็น 10 นะไปแล้วนะครับนะอ่ะไม่เป็นไร เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่วันนี้เราอยู่กับอัปเดต 13.5.0 ที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อ เรียกได้ว่า 4 วัน 5 วันที่ผ่านมามั้งนะใช่ไหมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดูกันสักนิดหนึ่ง ก็เป็น Battle Pass ใหม่นะ Magic Hunt นะครับ แล้วก็มี Witch City นะครับนะ ก็มีเกี่ยวกับตัวละคร อย่าง เขาเรียกไงนะ พวก แม่มดนะ นะ ก็จะมีตัวหัวฟ้านะครับนะ หัวฟ้านี่นะครับ ซายากะนะ ตัวนี้มี Critical ก็มีเจ้าหัวแดงนะครับนะ มีหัวแดงแล้วก็มี เราเปิดเร็วๆนะ มี Madoka นั่นเองนะ เป็นแพท Madoka นั่นเองนะ แล้วก็มีไอตัวที่พี่เอใส่อยู่ นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ถามว่าสุ่มยังไงนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนคงจะ เคย รู้วิธีกันมาแล้วนะว่าทำมันยังไงนะ ขั้นแรกเราก็ต้องใช้เจ้าสิ่งนี้นะ นี่เจ้าสิ่งนี้ นี่ เจ้าสิ่งนี้นะครับนะเจ้า Grief Seed นะตัวนี้เนี่ย สามารถหาได้ 2 อย่างนะครับนะ หาได้จาก 1 ก็คือเดินมาตรงนี้นะ Witch City Portal เนี่ยตรงเนี้ยเดินเข้ามานะ คุยกับเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับ แล้วก็นี่มันจะให้ซื้อวันละ 250นะนี่ซื้อไปหมดแล้วนะครับนะหรือว่าจะสามารถซื้อประตูมาได้นะ เป็นการลงประตูนะ พวกนี้คือของ EVO นะครับนะ ประตูก็จะมีหลากหลายนะ ไปดูที่ Portal ได้เลยนะก็จะมีต่างๆนานานะ แต่ว่า ในนี้นะครับมันมีตัวลับนะ มันมีตัวลับนะ มันมีตัว Secret นะ มันมีประตูระดับ tier ต่ำๆอ่ะเดี๋ยวหา tier ต่ำๆสักนิดนึง รู้สึกว่าจะลบไปเยอะแล้ว tier ต่ำๆ tier ต่ำๆ คือถ้ามันเป็น tier ต่ำๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นว่า chance to drop a secret portal นะ ก็คือมันมี secret portal ด้วยนะ การจะเปิด secret portal เนี่ยเราจะต้องมีเจ้าสิ่งนี้นะ นี่ ใช้เวลาพลิกแผ่นดินหาเกือบ 4 วัน นะกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ หมดเวลากับมันไปเยอะ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็วันแรกที่เล่นก็ได้แค่อันเดียวนะ ที่เหลือนี่ก็ได้มานะครับอ่ะแล้วอีกอันนึงก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ Battle Pass นะ ก็รีใหม่นะครับ 25 เลเวลนะ อีก 2 วันนะก็จะเปิดล็อกต่อนะ ก็ได้เป็นตัวละครเจ้าตัวนี้มานะครับนะสำหรับใครที่สายฟรีนะก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ จากเรื่องอะไรนะพี่ไม่มั่นใจนะ ค่อยไปคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผม อันนี้ตัว shiny นะ สวยงามน่ารักตามท้องเรื่องโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับถามว่าเจ้าสิ่งนี้ คุยกันก่อนว่ามันได้มายังไงนะอันดับแรกก็คือต้องลง tier 5ขึ้นนะครับพี่เอต้องขอแนะนำนะพี่เอลงแต่ tier 6 tier 7นะครับไม่ลง8 9 10หรืออะไรทั้งนั้นนะลง6 7รัวๆนะฮะเล่นง่ายนะครับ2คนก็เล่นได้นะครับนะก็มีโอกาสได้เจ้าสิ่งนี้มานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็สะสมให้ครบ4อันแล้วก็ลองกด use ดูนี่ เราก็จะได้ Visit City นะครับWorld Progress นะตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะ สามารถไปลงเจ้าตัวประตูใหม่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า มัน ลงยากไงลงเป็นยังไงนะแล้วคนลงเนี่ยมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอแคปหน้าจอเจ้าประตูนี้นิดนึง ก็หลายคนนะครับได้ไปแล้วนะก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าหลายคนยังไม่ได้นะก็ อดทนต่อไปนะครับนะ มาแล้วครับตอนนี้อยู่กับเรียกว่าทีมงานเฉพาะกิจแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า นะครับไปที่ portal เลยแล้วก็ use เลยนี่มันจะเขียนอยู่ว่า ดิฟความยากนะคูณ1นะครับมีโอกาส6ครั้งนะ special นะไปเลยครับ open เลยนี่ นะ พี่เอก็ใช้เป็น e s c a n o นะครับ Celestial เนาะแล้วก็ตัวใหม่นิดนึงนะมี4คนก็เพียงพอหรือเปล่าจะไปไหมใครจะไปบ้าง เดี๋ยวพิมพ์ถามก่อน ไปไหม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 นี่อยู่ในเซิร์ฟวีพี่เอนะครับนะ ห่างหายกันไปนานนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับนะเพราะว่าขี้เกียจนะไม่มีเวลาทำนะครับ ในจุดนี้ ฮัลโหลครับคุณ คาวาอี้จะไปไหมเดี๋ยวตามใน เฟซนิดนึง ก็เรียกได้ว่า มีคนในตี้นะได้กันไปหลายคนแล้วนะแต่ว่าพี่เองไม่ได้นะก็ต้องมารอดูกันนะครับนะว่า จะได้ shiny หรือเปล่านะถ้าใช่ shiny นี่คือดีเลยนะครับ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง คุณคาวาอี้คุณจะไปหรือเปล่า จริงๆแล้วตัวนี้มันลงไม่ยากนะทุกคนนะจากประสบการณ์นะที่ไปเกาะเข้ามาลงนะ นะก็ตอนที่เกาะเขาเนี่ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับนะก็ เดี๋ยวลองดูนะว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอคุณคาวาอี้สักนิดนึงนะ อ้าวนั่นหลุด เข้าใหม่ไม่เป็นไรครับทุกคน งั้นเราไปเท่าที่มีแล้วกันนะ ไปเท่าที่มีนะ โอเคอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะ มา ถามว่าเจ้า เกมนี้มันเป็นเกมยังไงนะก็เป็น Tower Defense นะครับวางตัวละครป้องกันฐานเนาะแล้วก็จะมีกลิ่นอายของอนิเมะนะครับใครที่ชอบดูการ์ตูนอะไรก็ สามารถมาได้นะอ่ะโอเคเปิดเลยนะครับไม่เสียเวลา5คนนะตามนี้นะครับ ไปเลยนะโอเคมีคนได้ shiny ด้วยสาธุครับขอให้เป็นผม <laughs> เพราะว่า shiny เนี่ยมันขายได้ตัวละ 2,000 บาทนะฮะทุกคนนะราคาค่อนข้างดีนะครับตัวไม่ shiny เนี่ยก็มีราคานะแต่ก็ ลองดูนะครับทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ หายากนะตัว shiny นะอ่ะ เข้าสู่ Witch City ครับทุกคนครับ ในจุดนี้นะครับเป็นโหมด hard นะ ก็เล่นไม่ต่างจากเดิมนะคิดว่าลงสแปมหน้าก็น่าจะผ่านได้นะครับแบบไม่ยากเย็น นะ ก็ patch นี้นะครับแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับนะก็เพราะว่า patch นี้มันเป็น patch ที่อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ สาวน้อยเวทมนต์ Madoka เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่า มันตัวละครมันค่อนข้างเก่งและหาง่ายนะครับทุกคนแค่คุณขยันก็สามารถที่จะ ได้ตัวละครเหล่านี้มาใช้งานได้นะจริงๆนะทุกคน นะครับ ก็ถามว่าพี่เอเล่นไหนๆก็มี Discord นะมี Discord ของช่องอยู่นะครับนะครับมี Discord ของ Channel อยู่เราก็สามารถมาหาคนเล่นได้นะครับนะ ตอนนี้รอสมาชิกเข้ามาอยู่นะครับคุณ CL Jetpack คุงนะ ก็ เป็นตัวแบกนะฮะเพราะว่าหลังจากที่พี่เอเสีย ID Unique ไปเนี่ยก็ เละเทะเลยนะ <laughs> เริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะทุกคนนะ ต้องหาใหม่หมดนะมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไกลมากนะครับ สงสัยคุณ Jetpack เน็ตช้าเน็ตกากนะโอเคไปเลยแล้วกันนะครับ ฟาร์มตัวฟาร์มตังก่อนจังหวะนี้ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ของตัวละครโอชินะฮะโอชินะฮะ สวยงามนะครับ สแปมหน้าเลยลูกไป ไปสแปมหน้า อีกสักฮิต ลุงอีกสักฮิตฮิตหนึ่ง ขอฮิตเดียวเอาไม่เป็นไรเพื่อนช่วย ของเรานี่หว่า โอเคก็ให้ลูกทีมเขาฟาร์มเงินไปก่อนนะของเขาตัวตึงๆทั้งนั้นนะครับ นี่จะโอชิที่พี่พูดนะ พอลงเนี่ยมันจะลดค่าวางด้วยนะนี่เห็นไหมจากเมื่อกี้แพงอยู่มันจะเขียวๆนะมันจะลดค่าวางด้วยนะเห็นไหม มันเป็นตัว buff damage ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวดี อีกหนึ่งตัวนะครับที่ควรค่าแก่การ หามานะครับนะ นามิก็เป็นตัวฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่งครับของพี่เอที่ชอบใช้เนาะ น่าจะไม่ยากเย็นอะไรนะคิดว่า ครับตัวฟาร์มเงินไหมครับสบายๆครับ ผ่านน่าจะไม่ยากเย็นอะไรนะครับแต่บอกไว้ก่อนมันมี20 wave นะบางคนขายตอน15 wave นี่ค่อนข้างจะ เหนื่อยนะ <laughs> น่าสงสารนะครับ ใครที่อยากจะเริ่มเล่นใหม่อยากได้รับคำปรึกษาอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาถามพี่เอได้นะครับนะ ก็จะ ตอบทุกคนนะตอบให้ทุกคนนะครับนะ ถามว่าพี่เอหายไปไหนจากวงการการ์ดเกมนะครับก็ หมด passion นะ คือไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ รู้สึกว่ามันไม่สามารถตอบโจทย์เราได้แล้วนะ มันไม่พัฒนานะครับการ์ดเกมบ้านเรานะมันสู้ต่างชาติไม่ได้นะสู้อเมริกาสู้ญี่ปุ่นไม่ได้นะ เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริงนะ ความจริงเท่านั้นนะครับที่จะอยู่กับเรานะครับถามว่า deck เพย์อยู่ไหมอยู่ครับอยู่ครบเลยนะเดี๋ยวค่อยไปปล่อยขายนะครับน่าจะได้หลายพันอยู่นะเพราะว่าเก็บของเก่าค่อนข้างเยอะนะยิ่ง RB ตอนนี้เข้ามาด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ของเก่าพอสมควรถ้า KK ไม่ reprint มันมาซะก่อนนะ ในปัจจุบันนี้ก็หลังหักหลังเดาะกันไปพอสมควรนะครับเห็น ban list ใหม่ล่าสุดก็ใช้ได้นะน้องอยู่ที่น้องๆนะถ้าน้องๆอยากเห็นคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับพี่จะจัดให้นะครับนะ อยากเห็นบัดดี้ฟงบัดดี้ไฟอะไรก็จัดให้นะได้ครับจะทำให้นะ อยากเห็นวิเคราะห์อะไรต่างๆก็ยังทำให้นะ เพียงแต่ช่วงนี้หมด passion นะ ต้องพูดตามตรงนะครับ พยายามอัพตัวฟาร์มเงินคู่กับตัวตีไปด้วยเนาะจะได้ ถึงกันนะนี่เป็นตัวตึงของคุณเจตแพ็กนะครับเป็น อิทาจิยูนินะลูกรักเขานะ stack S หมดเลยนะ รอครับผมรอ SSS นะรอดูเขา SSS นะครับ เมื่อกี้ก็คิดว่าน่าจะลงกันแบบปกตินะทุกคนนะไม่ได้ ยากเย็นอะไรนะก็มีทำ skip บ้างอะไรบ้างนะเพราะว่ามัน20 wave ค่อนข้างยาวนะมันนั้นควรจะเบื่อนะ เปพูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับนะก็ถามว่าตัวไหน meta ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะ meta ก็ ตัว secret นะเป็น meta นะครับก็ตัว secret ที่กำลังจะออกในไม่กี่นาทีนี้ไม่กี่วินี้นะไม่กี่นาทีดีกว่า นะครับก็ meta คิดว่าเป็น meta หยุดเวลาใหม่นะ ก็สามารถที่จะ หามาจับจองได้นะตัวนะแต่คุณต้องใช้ความพยายามสักนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็ เก็บสะสมให้ครบนะมันก็จะได้ฉายาด้วยนะ ใครที่อยากได้ trophy สวยๆเท่ๆบนหัวเนี่ยก็ เก็บไปครบนะ5ตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าตึงๆเลยนะเพราะว่าโอกาสที่คุณจะสุ่มได้เนี่ยมันมีโอกาสซ้ำตัวเดิมนะทุกคน อย่างคุณเจ็ตแพ็กเนี่ยได้หัวเหลืองนะน้องหัวเหลืองคนนี้นะ เนี่ยคนเนี้ยอ่ะวางให้ดูอ่ะ คนเนี้ย อ่ะคนเนี้ย ซ้ำประมาณ3ตัว เรียกได้ว่าดวงซวยมากนะครับแต่ว่าพี่เอโชคดีหน่อยนะว่า ไม่ได้ซ้ำเลยนะตัวใหม่ทุกตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับนะตัวไหนน่าเก็บก็ เอสคานอร์ครับยังใช้งานได้นะเมทัลไนท์ก็ยังใช้งานได้นะครับเอมิเลียก็จำเป็น slow นะใครไม่มีก็สามารถใช้คาตาคุริได้ นะครับหรือว่าจะใช้โทโดก็ได้นะโทโดกินะครับจากมาฮิโร่นะ ส่วนตัวฟาร์มเงินเนี่ยพี่เอชอบใช้เป็นนามินะครับนามิกับบูม่านะแล้วแต่นะถ้าเป็นอินก็จะใช้บูม่านะนามิก็จะ ไม่ค่อยได้ใช้แต่มันเป็นตัวฟาร์มเงินที่ มี damage นะ มันฟาร์มเงินยังไงก็มันจะทำให้ตัวนั้นเป็นสีทองทุกคนแล้วก็ ถ้าฆ่าได้ก็จะได้เงินเด้งมานะ อัพตัวใหม่โชว์ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับตัวสีหัวเหลืองเนี่ยคิดว่าถ้าไม่รวมตัวลับเนี่ยก็เก่งใช้ได้เลยนะตัวนี้นะไม่ได้ทำ showcase ไปนะเดี๋ยวรอครบแล้วเดี๋ยวจะทำทีเดียวนะคนอื่นคงจะทำกันหมดแล้วแหละนะ แต่ว่าก็ห้องเราก็จะทำตามหลังไปนะครับนะไม่เป็นไร นะ ตัวนี้นะมันจะเป็นไฮบริดตอนอัพขั้นสุดท้ายไปนะมันจะตีแอร์ด้วยนะครับนะมันค่อนข้างตีเร็วอยู่นะ6วิกว่านะ ก็จะสามารถที่จะนะเนี่ย 24,000 เนี่ยคือขั้นสุดท้ายนะตี 19,000 นะ 7.3 วิ ระยะ 3.7 นี่ค่อนข้างกว้างนะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะครับนะ ค่อนข้างดีนะครับ เกมนี้ตัวเวทเนี่ยค่อนข้างตึงนะบอกก่อน ส่วนเอสคานอร์ที่ใช้เพราะว่ามันเป็น Celestial นะถึงได้เอามาเล่นนะไม่มีอะไรมากจริงๆชอบใช้อูซุยนะครับ อูซุยดูดีกว่านะแต่ว่าก็ มันตีเร็วกว่านะเจ้าเอสคานอร์ตัวเนี้ย นะเดอะล่างเดอะวันนะ อัพตันก็ตีประมาณ 16,000 17,000 ประมาณนั้นนะ อัพไปเรื่อยๆอ่ะ wave 15ครับเรียกได้ว่าบอสจากทุกประตูนะจะมาโผล่ในประตูนี้ทั้งหมดนะขึ้น wave 16แล้วนะหวังว่าจะไม่มีใครขายประตูนะไม่มีใครขายบ้านใช่ไหมโอเค ก็มีข่าวนะไม่รู้จริงเท็จนะครับเขาบอกว่าคนที่ลงประตูลับด้วยมีโอกาส 5% ที่จะ drop ตัวลับด้วยนะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะใครมีคำตอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะครับจะดีมากนะ ก็นี่กับ Madoka ของเขานะไม่อัพเลยไม่เป็นไร นี่ตัวลับครับทุกคนนะนี่ของคุณอานอสนะอานอสนะครับจอมมารอานอส ตอนนี้ก็เป็นตี้ลงกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะทั้งวันทั้งคืนนะลงกันมา นี่ก็คือตัวของเขานะเห็นไหมนี่น่าจะอัตตันแล้วนะ 19,000 นะเห็นไหม 19,000 นะ stack เป็น S ของพลังโจมตีแล้วก็ ระยะด้วยนะตี 5.5 วินะระยะ20 32 แล้วนะค่อนข้างเก่งแล้วแถมมี skill กดหยุดเวลาด้วยนะเห็นว่าหยุดเวลาเร็วกว่าโกโจนะครับ ก็เรียกได้ว่าเก่งนะ ถามว่าควรหา unique ไหมก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าไม่หา unique เนี่ยก็ จะได้อยู่นะ damage ก็จะเกือบ 20,000 แถมหยุดเวลาได้ก็ถือว่าดี พวกหยุดเวลานี้จริงๆมันเป็นสาย support นะทุกคนนะ มันก็ควรที่จะ อยู่ในจุดที่เป็น support นะ หา unique ก็น่าจะดี อ่ะ อัพเต็มแล้วนะคุณ มัมมี่นะโฮลี่นะ อันนี้คือ EVO แล้วนะ ตี 19,000 นะ 19,000 100,000 ไม่ใช่ 198,242 นะ ตี 7.3 ระยะ 37.9 นะ นี่ ถ้าตีเขาค่อนข้างจะดีนะ อันนี้ก็อีกตัวนึงครับหัวฟ้านะหัวฟ้านี่จะเป็นตัวที่ตีเร็วนะ นี่ครับ 6 วินะ อันนี้ถ้าอัพตันนะ ถ้าโวแล้วด้วยนะ มันก็จะตีเร็วมากๆนะ 3 วิกว่านะ ถ้าได้ God Speed ด้วยก็จะยิ่งเร็วเข้าไปอีกนะฮะ ตี 19,000 ตีพอตัวรับเลยเห็นไหม ตีแรงกว่าตัวรับอีกนะ ตีแอร์ด้วยนะ ตัวรับก็รู้สึกว่าจะตีแอร์เหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นตัวรับเนาะ เราก็จะไม่ซีเรียสมันนะครับว่า มันจะอะไรยังไงนะ อัพเลย อ่ะ นี่เห็นไหม ขนาด The One เนี่ย ตายไปบอสอีกตัวนะ เป็น 16,000 แค่ 16,000 เอ้ย แค่ 160,000 เองนะ โทษทีพูดผิดตลอดนะ แต่ระยะกว้างมากนะ เป็น Full AOE นะ ตีแอร์ด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ พี่ก็เอาตัว damage มาประมาณ 2 ตัวนี้นะ เอาเป็น The One อีกตัวแล้วกัน ก็มันมีสถานะผิดปกติใหม่ด้วยนะของ ด่านวิชนี้นะ ก็เป็นรูปโล่นะ เป็นรูปโล่สีออกเหลืองๆนะทุกคนนะ มันสามารถที่จะ ลบเขาเรียกว่าลดพลังโจมตีของ Full AOE ได้นะ แต่ถ้าโผล่มานะพี่จะเอาภาพขึ้นให้ดูนะ คิดว่าโผล่ไปแล้วแหละนะ แต่ตายไปเยอะแล้ว นี่เวฟ 19 แล้วครับ จบตัวนี้ก็ เรามาลุ้นกันนะทุกคนนะครับ ว่าจะได้ชนี่หรือเปล่านะ ฝากก่อน ฝากติดตามครับ อ่ะ ช่อง อ่ะ วันนี้เลยนะครับ มาแล้วครับ บอสตัวสุดท้ายครับ ดูซิว่า จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ อัพไปเลยเต็ม ฟาดไปเลย โอเคครับ โอเค ไปครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่า มาครับ ไปอย่างเอื้อไม่ใช้นี่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่า ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาครอบครองแล้วนะครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ก็ เก่งใช้ได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกันเล่นจนได้รับตัวรับนี้นะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้เรายังมีการ EVO อีกนะ ต้องไปต่อนะทุกคนนะ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Acapital ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ